สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ก็ไปได้วัตถุดิบมาจาก ห้างโลตัสนะครับ เราก็ซื้อมาหลายอย่างอยู่นะครับ ก็ หลังจากนั้นเราก็เอาพริกนะครับ กระเทียมที่เราตำไว้นะครับ ลงไปผัด ในกระทะนะครับ แล้วก็ นำวัตถุดิบนะครับ ซึ่งเป็นหมูนะครับ เป็นหมูหั่นชิ้นนะครับ ถ้าซื้อตาม ห้างก็จะได้พวกหมูหั่นชิ้นไก่หั่นชิ้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งหั่นเองนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันหอยลงไปนะครับ เติมซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับ แล้วก็เติมใบกวางตุ้งลงไปนะครับ ทีนี้เราก็ ทำการพลิก นะครับ หรือผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ จนใบกวางตุ้งเริ่มยุบตัวลงนะครับ นี่เราก็เติม ผงปรุงรสนะครับ ผงนัวนะครับ แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รอจนกว่า กวางตุ้งจะยุบตัวนะครับ พอยุบตัวแล้วนะครับเราก็ ตักใส่จานนะครับ ก็ควันร้อนๆนะครับควันฉุยๆนะครับสีสันน่าทานนะครับ หมูก็นุ่มๆนะครับกวางตุ้งก็นิ่มนะครับ ทีนี้ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับเราก็ ตำพริกแบ่งไว้จากส่วนที่เหลือนะครับ เพื่อมาทำน้ำจิ้มนะครับ เราจะทำน้ำจิ้มลวกปลาหมึกลวกนะครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดง่ายๆนะครับ แล้วก็ บีบ มะนาวลงไปนะครับ ก็ประมาณมะนาวประมาณ สองลูกนะครับ ต่อหนึ่งถ้วยนะครับ ก็ถ้วยน้ำจิ้มกำลังพอดีนะครับ แล้วก็เติมน้ำปลา นะครับ แล้วก็ชิมรสชาตินะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เอา ตะไคร้นะครับใบมะกรูดลงไปในกระทะนะครับ พอน้ำพอน้ำในกระทะเดือดนะครับ แล้วก็เอา หางปลาหมึกนะครับ ลงไปนะครับ ก็ ซื้อหางปลาหมึกมานะครับ ไว้ลวก จิ้มนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็รอลวกอีกสักพักหนึ่งนะครับ จน ปลาหมึกนะครับ เริ่มสุกดีนะครับ เราก็ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดนะครับ เพื่อดับคาว ทีนี้เราก็ตักใส่ถ้วยนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ทีนี้เราก็จิ้มกับน้ำจิ้มได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดจุดติดตามกดคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับ